สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงสุขุสุขคนเช้ามื้อนี้กินกาแฟเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าสาสางร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องยายบลกะ จะมาทักทายมารายงานตัวมาพูดมาคุยมาเว้ามาจากับพี่น้องนะคะ ยับขอจังน้อยก่อน
มีบางคนเพิ่นบ่ทันได้อาบน้ำเด้อ
ได้ยินเสียงบ่ บางคนเพิ่นฮ้อนโตพี่น้องร้อนตัวร้อนตัวมีบางคนยังพันอาบน้ำเด้อเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นเสริมสวยก่อนทาเล็บ ทาเล็บทาเล็บเอง มื้อนี้สิพากันไปไสเวตีหญิงอ่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ทันไปไสดอกเพิ่นสิท่ายายบลอยู่ห้อง พอดีว่ายายบลกับเพื่อนน่ะสิพากันไปนวด ยายบลว่าสิไปนวดพี่น้อง คือมันเป็นหยังคือไปนวดบ่อยๆเป็นหยังคืออยากนวดว่าติคือยายบลเฮ็ดงานหนักมาตลอดเลยแม่นบ่พี่น้องบัดนี้ อัน เส้นมันตึง เส้นมันตึงเวลาเฮานั่งเวลาเฮานอนมันสิตึงจากต้นคอลงไปหาสันหลังหาหลังนะคะก็รู้อยู่ว่า เส้นเขาเอิ้นอีหยังก่อ อันเปี้ยงเส้นเปี้ยงมันจมสันมันจมเฮาก็ต้องไปดึงขึ้นแล้ววันนี้มันเฮ็ดให้เฮาปวด มันเฮ็ดให้เฮาปวดอันช่วงต้นคอขึ้นมาหาขมับหาหัวแล้วก็ เป็นปวดไมเกรนจังซี้พี่น้องนั่นล่ะ นี่บนเลยสิไปหาหมอนวดแบบจับเส้นมื้อนั้นที่ไปนวดอยู่ห้างนั่น มันเป็นแค่นวดผ่อนคลายนวดเท้า นวดเท้านวดผ่อนคลายซื่อๆมันบ่แม่นนวดจับเส้น บัดนี้บนก็เลยอยาก ไปให้หมอนวดที่เพิ่นรู้เส้นน่ะให้เพิ่นดึงเส้นให้เส้นที่มันจมมันนั่นน่ะพี่น้อง กะจักชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆก็สิไปไสก็จังค่อยว่ากันอีกเที่ยนึง ไปละพี่น้องเว้าเรื่องว่าไปน่ะเมื่อวานนี่ก็รอๆเละๆอยู่นำหมู่นี่ล่ะ รอๆเละๆอยู่กับเพื่อนอ่อนกับอันนั้นอยู่นี่ล่ะค่ำมากับพากันกลับเข้ามาห้องมากินข้าวกินน้ำอาบน้ำพักผ่อนณตอนนี้คือชีวิตประจำวันของยายบลแล้วล่ะพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิ ไป survey บ่อนใดแน่ กูอลาวบ่อนใดแน่จังซี่นะพี่น้อง <laughs> ก็ถามว่า happy มีความสุขบ่ก็ตามอัตภาพแหละพี่น้อง เฮาไปเฮาก็บ่ได้ใช้เงินอหย่างมากมายดอกนะคะมันบ่แม่น เฮาบ่แม่นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศแล้วมาเที่ยว เฮารู้จุดเฮารู้บ่อนไปแล้วเฮาก็รู้ว่าการค่าใช้จ่ายเท่าใดจังซี่นะเฮาก็พยายาม save เอาเลยตนผู้เขาส่งให้ <laughs> บ่มีหยังดอกพี่น้องมันบ่แม่นกินตั้งแต่เฮาบางครั้งเฮาก็ต้องส่งให้ทางบ้านนำจังซี่นะเพื่อยามทางบ้านมีค่านู่นนี่นั่นเนาะค่าไฟค่านั่นค่านี่ค่าอยู่ค่ากินบางครั้งเขาหาบ่ทันเฮาก็ต้องส่งเสียนำก็สิประมาณนี้แต่ว่าตั้งแต่ยายบลออกมายายบลก็ยังบ่ได้ส่งให้ลูกเท่าใดดอกเนาะก็ส่งให้ตลาดแหน่เมื่อวานนี่ ก็แค่นั้นแหละบัดนี้ก็ ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็คือเฮาก็พยายาม save เอาเฮาบ่ได้กินแบบว่ากินหรู กินหรูอยู่ กินหรูอยู่ดีอิหยังมากมาย ก็พออยู่ได้เป็นไปได้จั่งซี้นะพี่น้องก็เพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ บ่เดือดร้อนเงินทอง นะคะก็พอไปได้อยู่ได้แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ FC เนาะที่เขามาเป็นกำลังใจเมื่อวานนี้สำหรับคลิปที่ยายบลมานั่งบอกว่ายายบลตัดสินใจแล้วนะคะ ทางเอเจนซี่เขาถามมาว่าเขาจะโทรถามสถานทูตให้ นะคะฟังเด้อประเด็นที่ยายบลบอกเมื่อวานนี้ คือเอเจนซี่เขาถามยายบลมาว่าเขาจะ โทรติดต่อสอบถามทางสถานทูตให้ว่า ถ้าวี6 เดือนมันออกช้าเกินไปมันโดนแห้ง ถ้าขอเปลี่ยนวีเป็น3 เดือนจะได้ไหม ถ้า ขอเปลี่ยนได้ ยายหรือว่าพี่อุบลเนี่ยอยากไปวันที่เท่าไหร่ กับเดือนไหน ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเขาบอกว่าโอเคเปลี่ยนได้ถ้าคุณไม่อยากรอ6 เดือนคุณสามารถเปลี่ยนเป็น3 เดือนได้จังสิ บัดนี้เฮาก็สิ ถามกันว่าอยากไปเดือนใดกับวันที่เท่าใดให้พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่เราส่งใบการันตีใบเชิญมา ระบุวันที่ที่พี่อยากไปมาแล้วเขาก็สิยื่นขอให้ไหม บัดนี้ ยายบนกับพ่อใหญ่ก็เลยมาคุยกันเนาะมาคุยกันนั่นแหละเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังมาคุยกันว่า ไหนๆก็ได้รอแล้ว มันก็สิแม่นมาเฮ็ด มาขอวี3 เดือนมันก็สิเวลาที่ได้ก็จะประมาณไล่เลี่ยกันแต่เราก็จะเสียโอกาสที่ว่าเราขอ6 เดือนแล้วถ้ามันได้ครั้งต่อไปมันก็จะได้แต่การระยะการรอนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะหลายเดือนเด้อพี่น้องบางคนมาเป็นหยังคือได้ไว้แท้เป็นหยังคือซาแท้ของข่อยคือจังอาทิตย์หนึ่งบางคนมาของข่อย2 เดือนบางคนของข่อย3 เดือนบางคน8 เดือนบางคนปีหนึ่งมันแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีแล้วแต่ประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีบางคนถามมาว่ายายทำไมไม่ไปแบบวีซ่าตามสามีมันไปบ่ได้วีซ่าแบบนั้นไปบ่ทันได้เด้อพี่น้องเพราะว่ายายบนบ่ได้จดทะเบียนไม่มีหลักฐานการ จดทะเบียนไปยืนยันนะคะ บ่มีใบ จดทะเบียนสามีภรรยาไปยืนยันการันตีกับสถานทูตว่าเฮาเป็นผัวเมียกันนะคะ บ่ได้มันต้องศึกษานะคะคนที่บอกยายบนขอแบบนี้ต้องศึกษานะคะ ว่าทำไมยายบนถึงไม่ขอแบบนี้เพราะมันขอไม่ได้
โทรมาบ่ โทรก็ไม่ติด
นะคะมันขอไม่ได้เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนแล้วทำไม มีคำถามต่อมาอีกว่าทำไมยายไม่จดทะเบียนให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
ทาเสร็จยังจะเปิดพัดลม ฮะทาเสร็จยังยัง
จะได้ตามสามีแบบอยู่ถาวรไม่ต้องขอวีซ่าบ่อยอันนี้ยายบนขอบอกนะคะเหตุผลของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความพร้อมไม่เหมือนกันนะคะอนาคตข้างหน้าไม่แน่แต่ณปัจจุบันนี้ยายบนกับพ่อใหญ่ยังไม่อยากผูกมัดกันจนแบบว่าหาเทียบไปกันบ่ได้ เรามันหย่าร้างกันนะมันยากนู่นนี่นั่นจังซี่นะ ถ้าไปกันได้ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นแต่งหรือไม่ก็จะ ทำเป็นพินัยกรรมเพื่อจะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอัน เหตุเป็นพินัยกรรมเป็นการ ยืนยัน ประกันเป็นหลักประกันชีวิตให้เราบั้นปลายอหย่างซี่นะพี่น้อง อันนี้คือเฮาคุยกัน plan กันแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอาจจะรู้นะคะ ว่าการจดทะเบียนมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ การจดทะเบียนนี่ มันก็สิดีตรงที่ว่าถ้าเขามีเกษียณ ถ้าจดทะเบียนถูกต้องแล้วก็อยู่ได้ตามกำหนดที่กฎหมายเขาให้สามีตายคุณก็อาจจะได้เงิน คุณก็จะได้เงินแม่ไม้เงิน บำนาญของผัว เงินภาษีผัวนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้คือ หวังผลประโยชน์ในข้างหน้านะคะวาง หลักประกันให้กับชีวิตนะคะ อันนี้ก็ดีนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนเนาะสำหรับบางคนเขาบ่ต้องการเขาอยากจะกลับมาอยู่ไทย ได้นู่นได้นี่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่กับพ่อเลี้ยวยังเสียก็คือ กลับมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนู่นนี่นั่น คือเหตุผลแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะยายบลก็เลยอยากบอกว่าณตอนนี้ยายบลไม่ได้มีทะเบียนสมรสกับพ่อใหญ่ไม่สามารถจะทำวีซ่าตามสามีได้แบบถาวรเด้อพี่น้อง บางคนว่าไปแบบถาวรไปอยู่กับสามีก็จะได้บ่ต้องขอบ่อย นะคะ เราสะดวกแบบนี้นะคะพี่น้องคือยายบลกะ ยังมีห่วงยังมีภาระทั้งบ้านก็อยากไปไปมามาอยู่นะคะอยากไปไปมามา เอาเป็นว่า เราสะดวกนะคะที่จะ ไปมาแบบนี้ดีกว่านะคะ จาก 3 เดือนไปกลับกลายมาเป็น 6 เดือนไปกลับ ถ้ามันได้ 6 เดือนก็คือ เราจะไป 6 เดือนไปกลับอนาคตข้างหน้า plan ไว้ว่าอยู่นู่น 6 เดือนมานี่ 6 เดือนนะคะ ถ้าพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดงานเราก็จะประมาณนั้นเด้อพี่น้องเขาก็อาจจะมีแผน ซื้อบ้านซื้อหยังแถว ชายทะเลเป็นบ้านรับลมรับรองตากอากาศบ้านตากอากาศบ้านพักผ่อนอีหยังประมาณนี้ราคาจะนิดๆหน่อยๆบ่แพงบ่หยังจังซี่นะอยู่สองเท่า6 เดือนก็กลับไปพุ่นหนาวก็หนีมาพี่จังซี่นะก็คือเฮา plan ไว้แบบนี้อะพี่น้อง หลายคนก็มีความคิดเห็นต่างแล้วก็แนะนำต่างๆไปเนาะยายบลก็ จะทำเท่าที่ตัวเองจะทำตาม FC แนะนำตามเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วก็ตัวเองชอบนะคะความคิดในนี่เพิ่นแนะนำมาดี ถือกับความคิดที่เฮา plan ไว้อันนี้เราก็เอามาเก็บนะคะเอามาเก็บเป็น เขาเรียกว่าอะไรแนวทางเนาะอันนั้นล่ะ อันกะสมาเว้าสู่ฟังข่าวๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอกมากมายดอกชีวิตได้บนเรียบๆง่ายๆสไตล์นี้เลยนะคะสไตล์นี้เลย กินอยู่แบบสบายๆเที่ยวแบบชิลๆสบายๆเที่ยวก็บ่ได้ว่าเที่ยวใส่เงินเบิดหมื่นเป็นหมื่นเด้อพี่น้องไม่นะคะเราใช้เงินหลักร้อยหลักพันต่อวันเราไม่ได้ใช้เงินหลักหมื่นหลักแสนต่อวันนะคะไม่ได้เป็นเมียฝรั่งไฮโซแบบนั้นนะคะก็ ผู้ใดมักกะติดตามผู้ใดบ่มักกะบ่เป็นหยังนะคะผู้ใดมักแบบไฮโซโกเก๋หรูหรามาเฮาก็ไปช่องที่เขา สไตล์แบบไฮโซนะคะแต่ยายบลเป็นสไตล์บ้านๆนะคะโลโซประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องขอบคุณขอบคุณสำหรับคำแนะนำและก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับ กำลังใจนะคะและก็การติดตามที่ยายบลพาไปทัวร์ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
เสร็จแล้ว
จะเป็นทริปแบบว่า
ค่ะ
น้อยๆนะคะบ่เลิศเลอเฟอร์เฟกแต่เป็นทริปที่เราพาไปเที่ยวทำบุญตามวัดตามสถานที่ต่างๆนะคะยายบลจะเน้นตรงนี้ไม่เน้นตรงที่เข้าสถานบันเทิงนะคะบ่ได้เป็นสายปาร์ตี้เด้อยายบลบ่ได้เป็นสายปาร์ตี้แต่ถามว่าไปได้ไหมไปได้นะคะแต่ความชอบโดยส่วนตัวแล้วมันไม่ได้ชอบมากนะคะนิดๆหน่อยๆ
สวยไหมคะ สวยดี คิวสวยไป
เราก็เลยไปสายที่เราชอบมากกว่านะคะเขาวัดเฮ็ดบุญแน่บริจาคอันนั้นอันนี้แน่ก็ทำให้เราแบบอิ่มใจมีความสุขเห็นสิ่งสวยๆงามๆในวัดนะคะก็ มีความสุขไปนะคะพี่น้องผู้ใดมักสายนี้ก็ตามนะคะใครไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านแล้วกันนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ